สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำข้าวผัดไข่ ผัดยังไงให้ข้าวเม็ดสวยร่วนไม่แฉะ หอมกลิ่นกระทะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกเราจะมาทำพริกน้ำปลากันก่อนนะคะ ส่วนผสมก็จะมีหอมแดงไทยค่ะ พริกขี้หนูสวนเขียวแดง กระเทียม วันนี้แม่ซีใช้เป็นกระเทียมโทนนะคะ แต่ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นกระเทียมจีนหรือว่ากระเทียมไทยธรรมดาก็ได้ค่ะ น้ำเปล่า น้ำปลาอย่างดี น้ำตาลปี๊บ แล้วก็สุดท้ายคือน้ำมะนาวคั้นสดค่ะ ก่อนอื่นเราจะต้องมาซอยหอมแดง กระเทียม แล้วก็พริกขี้หนูทีละอย่างก่อนนะคะ ตักพริกขี้หนูซอยลงไปประมาณสามช้อนนะคะ อ่ะ พอดีเลย จากนั้นตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ วิธีนี้จะช่วยทำให้พริกไม่ดำนะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้สักประมาณหนึ่งนาทีก่อนค่ะ ละลายน้ำตาลปี๊บกับน้ำเปล่าไว้ด้วยกันค่ะ เทลงไปในชามพริกได้เลยนะคะ ตามมาด้วยน้ำปลาค่ะ กระเทียมซอยสักประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ หอมแดงก็สองช้อนโต๊ะเหมือนกันค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ พริกน้ำปลาของเรานะคะ มาถึงขั้นตอนการทำข้าวผัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกก็จะเป็นข้าวหอมมะลิหุงสุกนะคะ แม่ซีหุงเมื่อวานแล้วก็นำไปแช่เย็นไว้หนึ่งคืนค่ะ เวลานำมาทำข้าวผัดนะคะ ข้าวก็จะมีเม็ดร่วนไม่แฉะนั่นเองนะคะ ตามมาด้วยไข่ไก่สามฟอง ต้นหอมซอย แครอทหั่นเต๋าเล็กๆนะคะ กระเทียมสับหยาบ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลทรายขาว เกลือป่น พริกไทยป่น แล้วก็สุดท้ายสำคัญมากๆค่ะ ซอสปรุงอาหารฉลากเขียวตราง่วนเชียงค่ะ แม่ซีใช้เป็นกลิ่นคั่วกระทะนะคะ ข้าวผัดของเราจะได้มีกลิ่นหอมอร่อยค่ะ มาวอร์มกระทะกันก่อนค่ะ ใช้ไฟกลางนะคะ แล้วก็รอจนกระทะร้อนจัดค่ะ ค่อยใส่น้ำมันค่ะ วิธีนี้จะทำให้ข้าวผัดของเราไม่ค่อยติดกระทะนะคะ พอกระทะร้อนแบบนี้เราก็ใส่น้ำมันพืชได้เลยค่ะ พอประมาณนะคะ สี่ห้า ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวให้หอมเลยค่ะ พอกระเทียมหอมดีเราก็ใส่ไข่ไก่ทั้งหมดลงไปเลยค่ะ ยังไม่ต้องขยี้นะคะ รอให้ไข่ขาวเซ็ตตัวนิดนึงค่ะ พอเซ็ตตัวแบบนี้ก็ขยี้เลยค่ะ ประมาณนี้นะ แล้วก็ใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ พอผัดข้าวผสมกับไข่ดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตัวนี้ค่ะ แครอทนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ สีสวยขึ้นมาเลยนะคะ จากนั้นก็ปรุงรสได้เลยค่ะ ซอสนะคะ กลิ่นคั่วกระทะหนึ่งช้อนเลย ตัวนี้จะช่วยให้ข้าวผัดของเรามีความหอมอร่อยมากขึ้นค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือป่น แล้วก็พริกไทยป่นนะคะ ผัดให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนนี้ให้ใช้ไฟแรงได้เลยนะคะ เราจะผัดไปเรื่อยๆจนกระทั่งข้าวเป็นเม็ดร่วนไม่แฉะค่ะ เห็นไหมคะ ข้าวไม่ค่อยติดกระทะเลยนะ พอข้าวร่วนดีแบบนี้นะคะ สุดท้ายเลยใส่ต้นหอมซอยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วปิดแก๊สได้เลยนะคะ มีสีเขียวมาตัดนะคะ ทำให้ข้าวผัดดูน่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ โอเค เรียบร้อยปิดแก๊สได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะ อืม เม็ดข้าวร่วนดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ได้กลิ่นหอมของกระทะของต้นหอมพริกไทยนะคะ รสชาติจะกลางๆค่ะ ไม่ได้รสจัดจ้านอะไร มีความเค็มนิดๆนะคะ ความหวานติดลิ้นนิดเดียว แล้วก็หอมมันค่ะ เวลาทานให้ทานคู่กับพริกน้ำปลาอร่อยเหาะเลยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ